สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 และทรงร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น IRC Zero วันนี้เวลา 15:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังโรงแรมบียอนรีสอร์ทกะตะ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 ซึ่งสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือ สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ต ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพ และพระมหากรุณาธิคุณด้านการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงสืบสานงานด้านกีฬาเรือใบ ให้นักกีฬาเรือใบไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ ทรงส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจแก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่ระดับสากล ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขัน และพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน โดยในปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นเรือใบใหญ่ 7 ประเภท และเรือใบเล็ก 4 ประเภท มีนักกีฬาจากกว่า 10 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน เช่น ญี่ปุ่น อังกฤษ และฝรั่งเศส การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2530 ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา ซึ่งจัดงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีมาโดยตลอด ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 9 ธันวาคม 2566 โดยเป็นช่วงการแข่งขัน 5 วัน วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ ในช่วงเช้าวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการสวนพระองค์ ไปทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น IRC Zero โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุ หมายเลขเรือ THA 72 ณ หาดกะตะ โดยมีสมาชิกในทีมจำนวน 14 คน ในจำนวนนี้มีอดีตนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยร่วมทีมด้วย โดยทรงทำหน้าที่ต่างๆระหว่างการแข่งขันเรือใบเช่น การชักใบเรือ การปรับใบเรือ โดยทรงมีทักษะด้านการบังคับหางเสือ เพื่อให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการ ใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ 2 ชั่วโมง 50 นาที การแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero เป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่ และมีความเร็วที่สุด ได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชีย ซึ่งในประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาตา โดยในปีนี้มีเรือเข้าแข่งขันจำนวน 4 ลำจาก 3 ประเทศ ได้แก่ไทย ออสเตรเลีย และอเมริกา ภูเก็ตคิงส์คัพรีกาตาถือเป็นการแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชีย ทั้งยังรับกับแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ตปี 2566 ถึง 2570 เพื่อพัฒนามารีนาฮับให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลก พัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี ซึ่งเป็น1ใน 10 อุตสาหกรรมเป้าหมาย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จากการจัดการแข่งขันได้รับผลสัมฤทธิ์ตามที่คาดหวังมีเงินสะพัดกว่า 200 ล้านบาท ตลอดสัปดาห์การจัดงานจังหวัดภูเก็ตได้เป็นที่รู้จักในหมู่นักกีฬาและนักเดินทางมากยิ่งขึ้น รวมถึงการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากนักกีฬาเยาวชนที่ต้องการฝึกทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากล อันจะเป็นอีกโอกาสสำคัญในการเฟ้นหานักกีฬาเยาวชนเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบต่อไป สำหรับการแข่งขันในวันนี้ทีมเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ในทั้งสองรอบการแข่งขัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงหล่อพระพุทธสิริโรจนนิคม วันนี้เวลา 15:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงหล่อพระพุทธสิริโรจนนิคมพระพุทธรูปประจำการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจัดสร้างขึ้นในโอกาสที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครบรอบวันคล้ายสถาปนาปีที่ 50 วันที่ 13 ธันวาคม 2565 ผู้บริหารพนักงานการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจึงมีความประสงค์จัดสร้างพระพุทธรูปประจำการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเพื่อความเป็นสิริมงคลและได้พระราชทานนามพระพุทธรูปว่าพระพุทธสิริโรจนนิคมหมายถึงพระพุทธรูปประจำนิคมอันเจริญรุ่งโรจน์และเป็นมงคลและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดิษฐานที่ผ้าทิพย์ พระพุทธสิริโรจนนิคมจัดสร้างขึ้น3ขนาดได้แก่ องค์พระขนาดหน้าตัก50นิ้วองค์พระขนาดหน้าตัก9นิ้วและองค์พระขนาดหน้าตัก 1.2 เซนติเมตรรวมทั้งเหรียญที่ระลึกโดยองค์พระขนาดหน้าตัก50นิ้วจะอัญเชิญประดิษฐานณอาคารสำนักงานใหญ่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและองค์พระขนาดหน้าตัก9นิ้วจะประดิษฐานณสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมทั่วประเทศ ทั้งนี้องค์พระขนาดหน้าตัก9นิ้วองค์พระขนาดหน้าตัก 1.2 เซนติเมตรและเหรียญที่ระลึกได้เปิดให้พุทธศาสนิกชนสั่งจองและร่วมบริจาคเพื่อไว้สักการะบูชาด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมของประเทศด้วยการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมเพื่อการจัดสรรพื้นที่สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมให้เข้าไปอยู่รวมกันอย่างมีระบบและสามารถดำเนินกิจการต่างๆที่จำเป็นหรือเป็นประโยชน์แก่การดำเนินงานรวมถึงเป็นการขยายขอบเขตของการพัฒนาพื้นที่จากภาคอุตสาหกรรมสู่ภาคบริการอันจะเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศ เป็นการเพิ่มมูลค่าการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมเพื่อสนับสนุนความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนควบคู่ไปกับการจัดการสิ่งแวดล้อมและการกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไปสู่ภูมิภาคของประเทศอย่างสมดุล ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์จังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 20 นาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งน้อมนำหลักการดำเนินงานโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้วิสัยทัศน์สร้างสรรค์ทางความคิด สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจพัฒนาคนรุ่นใหม่เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีการจัดตั้งชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ปี 2565 ชมรม To Be Number One ของโรงเรียน ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ ปัจจุบันเป็นชมรมรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เป็นสถานที่ทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองและเป็นที่รับฟังปัญหาของสมาชิก To Be Number One โดยอาสาสมัครแกนนำของศูนย์ได้รับการอบรมความรู้จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีและโรงพยาบาลแหลมฉบังเกี่ยวกับการให้คำปรึกษากับวัยรุ่นนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดนตรีศิลปะร้องเพลงการทำลูกอมและเจลลี่ชาหญ้าดอกขาวที่สามารถลดอาการอยากบุหรี่เป็นผลิตภัณฑ์เด่นของศูนย์พร้อมกันนี้ทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ระดับประเทศ ผลสำเร็จของโครงการทำให้เยาวชนมีอัตลักษณ์ทางสังคมที่บุคคลทั่วไปยอมรับและชื่นชมรวมทั้งทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดชลบุรีที่กำหนดให้โครงการนี้เป็นนโยบายของจังหวัดมีรูปแบบการดำเนินงานเพื่อไปสู่เป้าหมายเยาวชนคนชลบุรีเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ปัจจุบันจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเพชรมีสมาชิก To Be Number One กว่า 350,000 คนในการนี้พระราชทานเข็มแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และได้พระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิโครงการ To Be Number One จากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชลบุรีศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงซึ่งมุ่งมั่นที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นการป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยงพร้อมทั้งได้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One และจากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดชลบุรีซึ่งจะนำไปสู่การจัดการปัญหาอย่างเหมาะสมจากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One โดยมี To Be Number One Idol ร่วมในการแสดงคอนเสิร์ตนี้ด้วย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 5 ธันวาคม 2566 และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในวันที่ 7 ธันวาคม 2566 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ